เอานี่เอาสององค์เนี่ย
ไหน
เอาสององค์เนี่ย
ตรงไหน
เนี่ย
ไหนอันนั้นเมื่อกี้ได้อยู่ไหน
ก็เนี่ยไง
อ๋อไปอยู่นู่นแล้ว
อ่า
ไหนดูดิ
ก็นี่ไงที่พี่ส่งให้
ไหน
ผมดูชอบ
องค์ใหญ่อะ ใหญ่จริงองค์นี้
15ถึง16ไหม
16ครับอย่างเงี้ย
เออ16
16หมดอะตัวสูงอะ
เออ
ตัวสูง
พุ่มกับเวลาพุ่มกับนั่งดูพระนี่พุ่มกับ แบบเพลินไหม
เพลิน
เหรอ
ก็ดูนู่นดู
สักพักเที่ยงคืนนะผมอะ
ใช่
สักพักตีหนึ่ง
ก็เหมือนกันเนี่ยเมียก็จะเหมือนกันแหละเมื่อไหรจะนอนกันสักที
ใช่
ผมเอาบิ๊กก่อนแล้วกันเอาบิ๊กก่อน ชอบเอยังไงเราก็ต้องขายเอ
บอกว่ากระเดือกเรื่อง เนื้อเกิน
กระเดือกไอ้เนื้อเกิน ผมบอกเนื้อเกินปากไม่ดีผมอะ บอกเนื้อเกินเนื้อเกินสุดท้าย
แต่เกิดฝรั่งมันขายดีอ่ะ
สวยมันสวยถ้า big size ได้จากบ้านผู้กำกับนะครับ